หนีไม่รอดแดริลยังแฟนหนุ่มซาร่าคาซิงกินีโดนรวบแล้วที่ภูเก็ตเตรียมคุมตัวสอบสวนที่ ดี เอส ไอ เย็นนี้วันนี้พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เปิดเผยว่าเบื้องต้นได้รับรายงานจากร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบจับกุมตัวนายแดริลยังผู้ต้องหาคดี Forex ทรี ดี ได้แล้วที่จังหวัดภูเก็ตแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจับกุมได้ที่ใดของจังหวัดภูเก็ตค่ะหรือว่าอยู่ระหว่างการหลบหนีหรือไม่ทั้งนี้จะคุมตัวนายแดริลมาสอบสวนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษภายในเย็นวันนี้โดยจะมีการสอบปากคำพิมพ์ลายนิ้วมือและแจ้งข้อหาหากนายแดริลมีพฤติการหลบหนีก็จะคัดค้านการประกันตัวและนำตัวไปฝากขังที่ศาลส่วนจะขยายผลจับกุมซาร่าคาซิงกินีแฟนสาวด้วยหรือไม่นั้นถ้ายังไม่มีหมายจับก็ยังไม่สามารถควบคุมตัวได้อย่างไรก็ตามหากสืบสวนและมีความผิดจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคาดว่าซาร่าจะเดินทางมาพร้อมกับนายแดริลด้วยด้านพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่านายแดริลถูกจับกุมระหว่างผ่านด่านเจ้าหน้าที่ตม.ที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตซึ่งนายแดริลเตรียมที่จะเดินทางไปยังประเทศสิงคโปร์ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ กระทรวงสาธารณสุขรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำสัปดาห์นะคะพบผู้ป่วยใหม่ เก้าร้อยหกสิบเก้า คนเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนลดลงจากสัปดาห์ก่อนค่ะขณะเสียชีวิตอีก หกสิบห้า รายกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขรายงานสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ภายในประเทศไทยหลังปรับจากโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรายงานสถานการณ์เป็นรายสัปดาห์นะคะพบว่าระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่รักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวน เก้าร้อยหกสิบเก้า คนค่ะเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนลดลงจากสัปดาห์ก่อนมีอาการปอดอักเสบ สามร้อยยี่สิบสอง คนและมีอาการหนักต้องใส่ท่อช่วยหายใจ สองร้อยสาม คนรวมผู้ป่วยสะสมตั้งแต่เริ่มการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะอยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า รายค่ะขณะเดียวกันมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก หกสิบห้า รายเฉลี่ยวันละ เก้า รายรวมมีผู้เสียชีวิตตั้งแต่โควิด สิบเก้า เริ่มระบาดอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด รายค่ะนอกจากนี้ยังมีรายงานจำนวนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สี่พันแปดร้อยห้าสิบห้า โดสรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบแปด โดสแบ่งเป็นอย่างน้อย หนึ่ง เข็ม ห้าสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โดสอย่างน้อย สอง เข็ม ห้าสิบสามล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบห้า โดสและอย่างน้อย สาม เข็ม สามสิบสามล้านหกแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า โดสค่ะนายกรัฐมนตรีบอกประเทศของเรากำลังมีปัญหาห่วงการใช้งบบอกกำลังจะมีเลือกตั้งขอให้ทุกคนคิดใคร่ครวญให้ดีทำอย่างไรให้ประเทศชาติอยู่ได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานงานวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด พ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบหก พลังครูคือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษาโดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณผู้ที่คอยส่งเสริมสร้างปัญญาให้แก่ศิษย์ด้วยความอุตสาหะและเสียสละเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าของลูกศิษย์ให้เด็กเป็นพลเมืองที่ดีเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมโดยคำขวัญวันครูนั้นครูดีศิษย์ดีมีอนาคตเป็นคำที่ทุกคนต้องเข้าใจว่านั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดในการศึกษาของเราทำให้ทุกคนมีอนาคตซึ่งเป็นอนาคตของประเทศชาติโดยครูจะต้องเป็นผู้ที่นำการเรียนรู้กระตุ้นสร้างแรงบันดาลใจสร้างทัศนคติที่ดีให้กับผู้เรียนเติมเต็มความรู้พัฒนาผู้เรียนให้เจริญเติบโตงอกงามในทางที่ดีถูกต้องทำให้ผู้เรียนนั้นรู้จักคิดเป็นแก้ไขปัญหาได้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ และต้องขอขอบคุณครูผู้อาวุโสทั้งหมดสอนมาจนตนมายืนอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะมีครูที่ดีมีสังคมที่ดีสอนให้เป็นคนดีสุจริตและยืนยันว่าทุกอย่างจะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายทั้งสิ้นไม่มีละเว้นค่ะนายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยว่าวันนี้อาจจะพูดเยอะไปนิดนึงเนื่องจากประเทศของเรามีปัญหาและกำลังจะมีการเลือกตั้งขอให้ทุกคนมีความคิดใคร่ครวญให้ดีก็แล้วกันสิ่งสำคัญที่สุดคือจะทำอย่างไรให้ประเทศชาติอยู่ได้บ้านเมืองมีเสถียรภาพการเงินการคลังอยู่ได้และให้ย้อนกลับไปดูว่าใช้จ่ายงบประมาณอะไรไปแล้วโดยตนพูดในนามนายกรัฐมนตรีที่เป็นห่วงในเรื่องเหล่านี้สิ่งสำคัญคือทุกคนต้องเรียนรู้การบริหารราชการแผ่นดินการบริหารการเงินการคลังของประเทศด้วยจะได้เข้าใจเสียที โดยก่อนเดินทางกลับนายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวโดยกล่าวว่าได้พูดบนเวทีไปเยอะแล้วพร้อมยังได้อุ้มน้องปรีมเด็กหญิงสรินทยาอายุสามขวบซึ่งเป็นลูกของเจ้าหน้าที่คุรุสภาพร้อมกับกล่าวว่าเราทำเพื่อคนเหล่านี้ในวันข้างหน้าสำหรับครูของนายกรัฐมนตรีในปีนี้ได้แก่พลเอกเกษมนภาสวัสดิ์ครูที่เคยสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและมอบรางวัลจำนวนสองรางวัลได้แก่รางวัลผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรางวัลคุรุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับดีเด่นรวมจำนวน สิบเจ็ด รางวัลค่ะพลเอกประวิตรถึงลำปางยิ้มร่าร้อยเอกธรรมนัสและจุ๊บจิ๊บรวมถึงว่าที่ผู้สมัครสสพลังประชารัฐต้อนรับแน่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเดินทางถึงท่าอากาศยานลำปางตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะเพื่อลงพื้นที่จังหวัดลำปางและจังหวัดพะเยาติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทยนางสาวธนพรศรีวิราชภรรยาที่แต่งกายในชุดพื้นเมืองให้การต้อนรับพร้อมกับสี่ว่าที่ผู้สมัครสสลำปางพรรคพลังประชารัฐนอกจากนี้ยังมีว่าที่ผู้สมัครสสเชียงใหม่ของพรรคพลังประชารัฐมารอต้อนรับด้วย โดยคณะที่มาต้อนรับได้นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองมามอบให้พลเอกประวิตรขณะที่พลเอกประวิตรมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษขณะเดียวกันในการเดินทางมาครั้งนี้ยังมีแกนนำพรรคพลังประชารัฐคนอื่นๆมาร่วมคณะด้วยได้แก่นายวิรัตรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนายรัฐภูมิโตคงทรัพย์ทีมโฆษกของพรรคพลังประชารัฐจากนั้นพลเอกประวิตรเดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดลำปางเพื่อประชุมติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลและมอบนโยบายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมกับเยี่ยมชมนิทรรศการผลิตภัณฑ์โอท็อปและพบปะประชาชนค่ะพรรคเพื่อไทยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสอีก สี่สิบห้า คนชูธงต้องแลนสไลด์เป็นประชาธิปไตยกินได้สร้างโอกาสให้ประชาชนค่ะพรรคเพื่อไทยนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและคณะร่วมกันในการแถลงข่าวนะคะโดยนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงวันนี้พรรคเพื่อไทยจึงเปิดตัวผู้ซึ่งประสงค์สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสเพิ่มเติมอีก สี่สิบห้า คนเป็นบุคลากรที่พรรคมีความมั่นใจในความรู้ความสามารถเข้าถึงวิถีชีวิตของประชาชนทุกเขตเกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ในการร่วมกันคัดเลือกพรรคยืนยันว่าจะต้องชนะการเลือกตั้งแลนสไลด์เท่านั้นเพื่อนำเอาความหวังนำโอกาสของประชาชนกลับคืนมาเพื่อความกินดีอยู่ดีอยู่ด้วยความหวังต่อไปด้วยสามปัจจัยหลักค่ะได้แก่หนึ่งผู้แทนราษฎรที่เข้าถึงพื้นที่เข้าใจประชาชนเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่พี่น้องประชาชนจะได้ตัดสินใจร่วมกับพรรคเพื่อไทยต้องชนะแลนสไลด์ให้ได้สสมากกว่าสองร้อยห้าสิบคนเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ได้รัฐบาลที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ สองนะคะนโยบายของพรรคต้องเป็นประชาธิปไตยกินได้ต้องมาจากพรรคเพื่อไทยที่คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนการคิดเล็กในวันนี้เปลี่ยนประเทศไม่ได้ค่ะและสามนะคะผู้เสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อนำนโยบายมาขับเคลื่อนให้เป็นจริงเพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชนและชาติบ้านเมืองต่อไปขณะเดียวกันมั่นใจว่าผู้ซึ่งประสงค์สมัครรับเลือกตั้งสสของพรรค สี่สิบห้า คนที่เปิดตัววันนี้นะคะจะนำเอาสิ่งที่ได้บอกกล่าวไปยังประชาชนในพื้นที่ได้ชัดเจนขึ้นด้านนายประเสริฐกล่าวว่าการเปิดตัวผู้ซึ่งประสงค์สมัครรับเลือกตั้งสสของพรรคในวันนี้เป็นการเปิดตัวแล้วร้อยละเก้าสิบยังเหลืออีก สี่สิบถึงห้าสิบ คนที่เตรียมจะเปิดตัวในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้เพื่อแสดงถึงความพร้อมและเตรียมการไปสู่การสร้างปรากฏการณ์แลนสไลด์เพื่อไทยทั้งแผ่นดินค่ะ จุรินทร์เปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาแกรนด์เซลทั่วไทย สิบหกถึงสิบแปด มกราคมข้างสำนักงานเขตบางขุนเทียนในวันนี้นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานพาณิชย์ลดราคาแกรนด์เซลทั่วไทยจำหน่ายสินค้าลดค่าครองชีพประชาชนระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มกราคมที่ข้างสำนักงานเขตบางขุนเทียนค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวน สอง ร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดทั่วประเทศ คาดว่าจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท และสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจจากการจับจ่ายใช้สอยของประชาชน โดยมีผู้ผลิตผู้ประกอบการนำสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายรวมกว่า หนึ่งพัน รายการ ลดราคาสูงสุดร้อยละหกสิบ และมีสินค้าไฮไลท์ประจำวันราคาพิเศษ อาทิหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท น่องไก่สะโพกกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท น้ำมันปาล์มขวดละ สี่สิบห้า บาทค่ะ นอกจากนี้ในการช่วยลดค่าครองชีพเพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ กระทรวงพาณิชย์ยังคงมีโครงการ New Year Grand Sale ที่ร่วมมือกับผู้ประกอบการภาคเอกชน ผู้ผลิตผู้จำหน่ายสินค้า รวมถึงห้างสรรพสินค้าและห้างค้าปลีก และแพลตฟอร์มออนไลน์กว่า สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศ ลดสูงสุดร้อยละ แปดสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม รวมระยะเวลา สี่สิบสอง วันค่ะ คาดว่าจะช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนได้ สี่หมื่น ล้านบาทตำรวจสืบสวนนครบาลพร้อมตัวแทนหลายหน่วยงานนำหมายค้นเข้าตรวจสอบกองสลาก พลัส ค่ะพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำหมายค้นเข้าตรวจสอบหลังได้รับร้องเรียนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและได้เข้าแจ้งความกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบพบกองสลาก พลัส มีพฤติการขายสลากเกินราคาและมีจำนวนสลากจำนวนมากคาดว่าเกิดจากการกว้านซื้อเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันว่ากองสลาก พลัส ไม่ได้รับสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล นอกจากนี้ให้ทางปปงตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ก่อนหน้านี้ ดี เอส ไอ พบว่ามีเงินจากธุรกิจผิดกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องส่วนการที่กองสลาก พลัส อ้างว่าเป็นการจำหน่ายสลากราคา แปดสิบ บาท แต่คิดค่าบริการเพิ่มก็คือค่าสนับสนุนเว็บไซต์ ต้องตรวจสอบด้วยเช่นกันว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายฐานใดบ้าง ด้านพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยถึงกรณีที่ไปแจ้งความกับตำรวจปคบให้ตรวจสอบแพลตฟอร์มขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเนื่องจากพบว่าเป็นการกว้านซื้อสลากที่ระบุว่ารับซื้อมาเกินกว่า แปดสิบ บาท แล้วนำมาขายในราคา แปดสิบ บาทตามความเป็นจริง ถ้าซื้อมาในราคา แปดสิบ และนำมาขายในราคา แปดสิบ นั้นไม่น่าเป็นไปได้ จึงอาจเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน ทั้งนี้สำนักงานสลากไม่เกี่ยวข้องกับกองสลาก พลัส ไม่เคยให้สิทธิ์ในการจำหน่ายสลาก และการขายสลากของแพลตฟอร์มดังกล่าวไม่สามารถควบคุมผู้ซื้ออายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีได้ ส่วนนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยเช่นกัน ต่างจากการซื้อในแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ได้ให้ระบุยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชนก่อนซื้อ ที่ผ่านมาทางสำนักงานได้มีการรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนจำนวนมาก รวมทั้งเครือข่ายเยาวชนในเรื่องของการขายสลากในเด็กค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News